สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 3 นะคะ ก็วันนี้แอดมาสัมมนาตอนแรกก็ คิดว่าไม่น่าจะมีเวลาได้ทำคลิปเนาะพอดีช่วงเย็นค่ะแอดว่างอยู่ประมาณ45 นาทีก็เลยมาทำคลิปแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้เพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกนะคะก็จะเป็นของหนุ่มขอนแก่นค่ะข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นเด่นบนคงที่ของเขานะคะหลังจากปรับสูตรแล้วเนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะก็สูตรที่ปรับมาให้มา5ตัวเลข2ก็เข้าไปหลักร้อยนะคะสลากออก246ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะชุดเดิมนะคะเด่นบนคงที่ให้เลข8เลข9เลข0เลข1แล้วก็เลข2 FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นผลงานของคนมีโชค ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออก246กับ91นะคะก็จริงๆอันนี้ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะบางงวดก็เข้าไปตัวเด่นเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข4กับเลข3ตัวเจาะจะมี40 49 45 14 74 84 32 35 36 13 83แล้วก็93ไม่รู้ว่าจะกลับมาเข้าดีเดินดีไหมเนาะแอดก็ขอบคุณของคนมีโชคด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของนกตาทิพย์กันเลยนะคะอันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ FC ท่านใดชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข1ตัวเจาะจะมี11 14 16แล้วก็18แอดก็ขอบคุณของนกตาทิพย์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นผลงานของท้าวพันศักดิ์นะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 246 กับ 91 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข 0 กับเลข 5 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 854 950 450 953 035 954 853 แล้วก็ 904 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 05 03 04 09 08 53 54 58 55 59 นะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีวงกลมอยู่เนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเน้นสุดๆของเขาค่ะ ข้อมูลชุดบนเน้นไปที่เลข 0 เจาะ 2 ตัวจะมี 09 3 ตัวก็จะมี 509 ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข 5 ตัวเจาะจะมี 59 กับ 50 แอดก็ขอบคุณของท้าวพันศักดิ์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นผลงานของ @โซยุนะคะ 110 หน่วยบนของเขาที่เป็นรูปส้มที่ FC ถามหามานะคะ แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ค่ะ แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาเลข 4 กับเลข 6 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 246 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่น 110 หน่วยบนของ @โซยุให้เลข 0 เลข 2 แล้วก็เลข 5 ก็อย่าลืมมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของ @โซยุด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์ธนศักดิ์เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวพิกัดบน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 46 นะคะ ข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยค่ะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงเนาะ ของอาจารย์ธนศักดิ์เราก็มาดูข้อมูลชุดล่างกันต่อเลย แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 91 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะก็อยู่ข้างๆกันเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ หรือนำข้อมูลเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดยืนค่ะ ก็เป็นหลักร้อยนะคะ หลัก10หลักหน่วยบน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปแค่หลักหน่วยบนเนาะ สลากออก246ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูหลักร้อยกันก่อนจะให้เลข4เลข5เลข7แล้วก็เลข8ส่วนหลัก10แนวทางงวดนี้ให้เลข0เลข2เลข4เลข1เลข3แล้วก็เลข5ส่วนหน่วยบนแนวทางงวดนี้ให้เลข4เลข6เลข9เลข5เลข7แล้วก็เลข0แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของใบหนาดที่ FC ถามหามา อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ด้วยนะคะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ครบบนเนาะออกไปแค่2ตัวนะคะ ก็คือ46ให้ดับเลข2มาก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ครบบนของใบหนาดให้เลข1เลข2เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข9ส่วนชุดดับบนให้เลข0กับเลข3แอดก็ขอบคุณของใบหนาดด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9ก็ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยค่ะแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็จะเป็นข้อมูลชุดบนเนาะก็หลุดไป1สูตรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ก็จะอยู่ข้างล่างค่ะ อันนี้แอดก็ลงให้ทางช่องชุมชนไปรอบหนึ่งแล้วนะคะก็คิดว่าจะทำคลิปให้ไม่ทันเนาะเพราะเดี๋ยวเสร็จงานแอดก็ตีรถกลับกรุงเทพนะคะ ของอาจารย์9หรืออาจารย์หมวกขาวเราก็มาดูชุดดับกันต่อเลยข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะชุดนี้จะเป็นดับคู่ตรงบน10ชุด แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก46ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงบน10ชุดจะให้59 62 75 88 91 04 17 20 33แล้วก็46ส่วนต่อมาจะเป็นดับคู่ล่างตรง10ชุดแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก91ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างตรง10ชุดจะให้00 19 28 37 46 55 64 73 82แล้วก็91แอดก็ขอบคุณของอาจารย์9หรืออาจารย์หมวกขาวด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับหลัก10ค่ะของอาจารย์เบบี้จัง แนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มาสลากออก91ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของอาจารย์เบบี้จังให้เลข8แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยอมตะแนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มาสลากออก246ก็ไม่ผ่านนะคะเลข2ไปออกหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของเขาให้เลข2ตัวเดิมแอดก็ขอบคุณของอมตะด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นหลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโนแนวทางงวดที่แล้วให้เลข7มาสลากออก91ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้หลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโนให้เลข9แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ